ผักบุ้งไหมคะปลูกเองนะคะ
Oh no!
ผักบุ้งหนู
นี่หนูเอาผักบุ้งมาวางตรงนี้ทำไม นี่มันที่จอดรถนะ ไม่ใช่ตลาด
หนูตั้งแผงตรงนี้ทุกวันนะคะ ถ้าพี่จะจอดตรงนี้พี่ก็บอกหนูดีๆก็ได้นี่คะหนูจะได้ขยับผักบุ้งไปที่อื่น
โอ๊ยผักบุ้งแกจะสักกี่ตังค์เชียวถ้ารถฉันพังรถฉันถลอกอ่ะ แกมีปัญญาซ่อมให้ฉันไหม
ถึงผักบุ้งหนูจะไม่แพงเท่ารถพี่ แต่หนูก็ปลูกมาเองกับมือนะคะ หนูหารายได้ไว้เรียนหนังสือค่ะ
เอ๊ะนางเด็กคนนี้เนี่ย ต่อปากต่อคำเก่งจริงๆเลย เดี๋ยวฉันจะเรียกเทศกิจมาจับแก
อย่าโทรเรียกเลยนะคะ หนูจำเป็นต้องทำงานหาเงินเรียนหนังสือนะคะ
โอ๊ยพูดมากน่ารำคาญ
เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ
Oh no!
พี่ทำอะไร
ตกใจหมดเลย
นี่ไม่ใช่รถพี่นะ พี่จะขโมยรถเหรอ
พี่ไม่ได้ขโมยแค่มาซ่อมรถให้เขา
หนูรู้ทันหรอกนะ
ประเด็นอื่นไป หรือไม่อยากลองดี
เออใช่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 
คุณตำรวจคะมีคนขโมยรถค่ะ
เออได้ได้
หนูบอกว่ามีคนขโมยรถตรงโน้นค่ะ
ได้เลยครับมาที่ไหนครับ เฮ้ย
เฮ้ยทำไมมันยากจังวะ
เฮ้ย เฮ้ยทำอะไรอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย
นี่แกจะทุบกระจกรถฉันเหรอ
หนูเปล่านะคะ
นี่แกจะแก้แค้นที่ฉันถอยรถทับผักบุ้งแกใช่ไหม
หนูเห็นโจรมาขโมยรถพี่ หนูก็เลยไปตามตำรวจมาจับค่ะ
ยังจะโกหกอีกแล้วตั้งเด็กสอบเจอดีแน่
คุณจะทำอะไรเด็กฉันเห็นนะว่าน้องเขาช่วยคุณน่ะ
อ๋อคงเป็นพวกสิบแปดมงกุฎเป็นพวกเดียวกันสินะ เดี๋ยวฉันแจ้งตำรวจจับยกแก๊งเลย
คุณไม่ต้องแจ้งหรอกค่ะโน่นตำรวจมาโน่นแล้ว
น้องตัวเล็กพูดความจริงนะครับ หนูชื่ออะไรครับ
หนูชื่อน้องเป่ยเป้ยค่ะ
นี่คือคนร้ายที่มาขโมยรถคุณ น้องเปิดเป้ยวิ่งไปตามผมมาช่วย พี่ขอโทษด้วยนะครับ เมื่อกี้พี่ติดสายโทรศัพท์เลยไม่ได้ฟังน้อง แต่น้องก็ฉลาดมากวิ่งมาที่นี่จนมาจับคนร้ายได้นี่แหละครับ
เห็นไหมฉันบอกคุณแล้วว่าน้องเขาว่าช่วยคุณ
ไปเป้ยนะขอโทษนะลูก ขอบใจหนูมากๆนะ ที่ช่วยจับขโมย
ไม่เป็นไรค่ะ หนูเต็มใจ
ผักบุ้งหนูอ่ะน้าเหมาหมดเลย หนูรับไปสิจ๊ะ
ขอบคุณค่ะ
ส่วนคุณผมขอเชิญไปให้ปากคำที่โรงพักนะครับ
ขอบใจหนูมากๆนะ
ด้วยความยินดีค่ะ